สวัสดีครับ
Mimi,
มังกรมาแล้วครับ
No, I don't.
ครับ
May I help you? I'd like a hat. <laughs>
มังกรมาแล้วครับ
Lesson 23.
What color do you like?
มังกรครับ มังกรเล่นอะไร
What color do you like? I like
มังกรเล่นอะไรครับลูก
What color do you like?
มังกร
I like red.
Lesson 24.
Are you okay?
มังกรเล่นอะไรครับลูก มังกรเล่นอะไรครับ
Yes, I am.
มังกรเล่นอะไรครับลูก มังกรไม่เล่นนี่นะครับลูก มังกรเล่นไม่เล่นนะครับลูก
Are you okay?
อันนี้เล่นไม่ได้นะครับลูก
No, I'm not. Let's listen.
ออกมานะครับ มังกรครับ มังกรครับ
Hi,
อ่า
I'm Mimi.
Say hello ดิลูก Hello.
Hi, I'm Amy. How old are you?
Hello.
I'm 7. Me too.
Hello.
What's that? No, no. What's that?
มังกรไม่เอาลูก มังกรไม่เอานะครับ มังกรไปไหนครับ มังกรไปไหนครับ มังกรไปไหนครับลูก Nice to meet you. No? Nice to meet you too. มังกร Hello, hello, hello. No, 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 no. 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 Run here, run here ลูก run here. Run here. Run here. Run here, please. Run here. มา come here, please. Come here, please. อ่ามังกร มังกรไม่เอาลูก No, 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 you can. No, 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 no. No. Oh no. No, no ลูกเล่นไม่ได้นะคะ มังกร มังกร ฮัลโหล ฮัลโหล หนูฮัลโหลกันนะ ฮัลโหลกันเนาะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเนาะ Say hello ก่อน ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ มังกร สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ นี่เนาะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
What time is it? It's 9 o'clock.
สวัสดีครับ ฮัลโหล
Brush your teeth, Toto.
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
Wash your face. Oh, yes, Mom.
มังกรครับ
What is it?
ว้าว
Notebook. Crayon. I need a ruler. Where's my ruler?
โอเค
Thanks, Mary. Hi, Toto. Hi, Tom.